วิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมที่ติดตัวอยู่เสมอนั้น มักจะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กอาจจะเกิดความลำบากและเมื่อโตขึ้น ก็ยังเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินการทองเสียอีกด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่ายและไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนกตัญญูกับผู้ให้การช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงนั้นจะต้องเจอกับปัญหากับเรื่องคนอื่นอยู่เสมอ ท่านช่วยใครไปก็ตาม คนนั้นมักจะต้องสร้างปัญหาให้กับท่านเสมอ เวลาช่วยแล้วเขาจะมองไม่ค่อยเห็นความดี การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น หนึ่ง พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกวันเกิดให้ผู้ที่เคยล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติมาได้รับกุศลและอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน สอง หากมีคนที่ล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ หาเงินไปคืนและขออโหสิกรรม เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นต่อไป สาม ตักบาตรวันโกนอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับกุศลและเปิดทางให้ชีวิตดีขึ้น สี่ ทำกุศลกับผู้มีคุณและช่วยคนไว้ เพื่อยามทุกข์ยากจะได้มีคนมาเหลียวแลและดูแลเราบ้าง ห้า สวดมนต์ทุกวันเกิด และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับบุญกุศลและอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน